ติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้านะครับ วันนี้ติดตั้งแบรนด์ Mountain Top เป็นแบรนด์อันดับหนึ่งของฝาท้ายไฟฟ้าอยู่แล้ว จะมีรีโมทจากโรงงานมานะครับ ของ Mountain Top แบบนี้ วิธีสั่งงานจากรีโมทเดิมก็กดหนึ่งครั้ง เนี่ย กดจากรีโมท เราก็จะมีเวอร์ชันพิเศษสำหรับคนที่ไม่อยากพกรีโมท2ดอก ไม่อยากพกรีโมทหลายอันนะครับนะรีโมท Mountain Top เนี่ยเราก็เก็บไว้ในรถเก็บไว้ที่บ้านก็ได้ เราจะจัดการด้วยกล่อง Visa Plus ตัวนี้นะ จะสามารถทำให้เราสั่งงานฝาท้ายไฟฟ้า Mountain Top ได้จากรีโมทเดิมรีโมทของ Ford Raptor นี่แหละ วิธีสั่งงานให้กด Unlock 2 ครั้ง 1 2ก็เหมือนกันครับ อยากจะสั่งปิด ก็กดรีโมทเดิมของ Ford นี่แหละ กด Unlock 2 ครั้ง 1 2 ดู มาแล้ว สามารถใช้รีโมทเดิมของรถ control ฝาท้ายได้เลย ไม่ต้องพกรีโมท2อันนะครับ ใครอยากใช้ manual ก็ยังได้ปกตินะก็อย่างเงี้ย นะครับ แบบนี้ได้ manual เปิดปิดได้ปกติ